อย่างก็ต้องเสียอย่าง สักทางได้ไหม เลือกมา สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี FC คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวง คลิปนี้จะเป็นคลิปของ ดาวพฤหัส ย้ายเข้ามาอยู่ในภพอะไรของในแต่ละราศี คลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีพฤษภนะคะ เรามาดูคุณสมบัติของการย้ายของดาวพฤหัสกันก่อนที่จะไปวิเคราะห์ภาพรวมของ เดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภดาวพฤหัสจะย้ายเข้ามาในภพลาภะนะคะ มาจากมรณะ เรามาดูซิภพลาภะมันหมายถึงอะไรบ้าง คุณจะต้องเกี่ยวข้องกับลาภผลเงินทองความเจริญรุ่งเรือง ความหวัง ความปรารถนา เสรีภาพศิลปะ คนที่เป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนนะ คุณจะต้องเกี่ยวข้องกับคนพวกนี้นะ ในความหมายของคำว่าลาภะ ทีนี้มรณะ มรณะแปลว่าอะไรการเดินทางไกลไปในที่ที่ไม่รู้จักกันมาก่อน สิ้นสุดเรื่องใดเรื่องหนึ่ง มรดก การตาย การเสียหาย การทรยศ ความขี้โอขี้โม้ ของคุณหรือของคนที่จะมาสัมผัสกับคุณ ทีนี้ เมื่อ มาแปลและอ่านดาวรวมๆกันต้องแปลว่าอะไร แปลว่ามรณะลาภะก็คือ คุณต้องระวังช่วงนี้คุณอาจจะ ไม่มีโชค นะคะ ไม่มีโชค เพราะว่าคำว่ามรณะลาภะนั่นก็บอก อยู่แล้วว่า เป็นโชคที่ตายแล้ว เป็นโชคที่เสียหาย เป็นโชคที่จบสิ้น แต่อย่าเพิ่งตกใจ เพราะ ถ้าใครก็ตามที่ทำงานต่างประเทศ ทำงานเกี่ยวกับภาษา เกี่ยวกับการขายของเก่านะ ของเสีย งานที่คนอื่นเขาทิ้งไว้แล้วให้เรามารื้อทำ มาแกะ มาแก้ปัญหา อันเนี้ยจะเป็นคุณประโยชน์กับคุณ ขีดเส้นใต้ไว้เลยนะคะ ต่างประเทศและงานเก่าๆของเก่าๆ คุณจะมีโอกาสได้รับมรดกจากฝั่งคู่ครองของคุณ เพราะอะไร เพราะภพการเงินของภพปัตตนิ มันคือเรื่องแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูภาพรวมของชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภในเดือนเมษายนจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ความปัจจุบันทันด่วน ความล้มเหลว ความผิดหวัง ดีและร้ายตามลักษณะของดาวที่จะมาสถิต เบื้องหลังการปกปิดความลับความไม่คาดคิดคนแปลกหน้าคนในที่มืดคนวงการของหายไม่รู้ตัว เนี่ยสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนเมษายนนี้นะคะมฤตยู อยู่ในภพวินาศความ ลึกลับหายไปนั่นแปลว่าอะไรสิ่งร้ายๆสิ่งเสื่อมๆความดำมืดหรือความที่ เป็นเรื่องไม่ดีของเราเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ถือว่าเป็นโชคดีของชาวราศีพฤษภเพราะว่าพอมฤตยูมันอยู่ในภพวินาศปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ ความเลวร้ายมันหายไปแต่ข้อเสียของ มฤตยูที่มันอยู่ในภพวินาศคือคุณก็อาจจะมีความคิด ไม่ค่อยล้ำสมัยตามใครเขาไม่ทันหรือคุณอาจจะหมกมุ่นอยู่แต่ก็เรื่องความคิดเก่าๆเดิมๆนะคะแต่เดี๋ยวพอเดือนกรกฎาไปมฤตยูย้ายเนี่ยนะคุณจะเปลี่ยนเลยเปลี่ยน จากคนหนึ่งเป็นอีกคนหนึ่งเลยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในเดือนกรกฎานะคะราหูที่ย้ายมาภพวินาศได้ตำแหน่งทวีโชค ในวันที่30มีนาคมจะให้ผลดีกับชาวราศีพฤษภในด้านการเสี่ยงโชคการเงินนะคะ แต่คุณก็ยังอาจจะงงๆตื้อๆอยู่นะมันจะมีคุณสมบัติแบบนั้นอยู่ คุณจะมีโชคจากการสูญเสีย จากการจบ จากการเริ่มต้นใหม่จากการจัดการมรดกหรืออาจจะ มีการเคลียร์ปัญหาเรื่องทรัพย์สินกับญาติพี่น้องนะคะหรือ กรมธรรม์คุณอาจจะสิ้นสุดคุณอาจจะได้เงินจากกรมธรรม์คืนอันเนี้ยลองเช็คดูว่าในดวงของเรามันมีอะไรตรงกับตรงนี้บ้างนะคะการจัดการมรดกจากญาติพี่น้องเนี่ยอาจจะต้องเกิดขึ้นอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเป็นหรือตายแต่มันจะต้องมีการจัดการเกิดขึ้นแน่นอนอาจมีการขายแล้วแบ่งสมบัติกันนำมาแบ่งสรรปันส่วนแต่ต้องระวังอย่าให้เกิดการเอาเปรียบกันขึ้นได้ นะคะเพราะจะทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทการขัดแย้งการไม่รักษาสัญญากับเพื่อนฝูงก็ต้องระวังไว้ใจเพื่อนไม่ได้นะเดือนเนี้ยคุณจะได้ลาภจากการค้าขายด้วยถึงได้บอกว่าคุณอาจจะขายที่ดินขายทรัพย์สินของเดิมของมรดกที่พ่อแม่ไว้ให้แล้วแบ่งกับพี่น้องก็ได้นะในเดือนเนี้ย เป็นช่วงที่ดีควรจะทำนะทำได้ด้วย แล้วต้องระวังป่วยนะคุณอาจจะป่วยแต่คุณจะมีลาภเป็นเรื่องของการทุกขลาภอ่ะคุณจะได้มาจากการใช้จ่าย ที่รออยู่แล้วมันจะแบบว่าพอได้เงินมาก็ต้องไปจ่ายในส่วนที่เราจะไม่ต้องจ่ายนะคะการงานน่ะเดือนนี้คุณจะได้ตำแหน่งเป็นที่น่าพอใจ เงินทองก็ดีนะเงินทองก็ยังดีอยู่ของชาวราศีพฤษภคุณมีความสุขในทาง สงบเยือกเย็นคุณอาจจะเป็นช่วงไปเที่ยววัดก็ได้นะไปเที่ยวหาความสุขแต่อาจจะไปเที่ยวลักษณะเหมือนพักผ่อนหย่อนใจในสถานที่โบราณ วัด เก่าๆอะไรแบบเนี้ย ทางน้ำความรักของคุณดีมากๆนะคะคุณจะได้พบเจอกับคู่ที่มียศมีตำแหน่งสูงและดูแลคุณ ได้ เพียงแต่ว่าอิทธิพลของดาวราหูเนี่ยเขายังสาดแสงมาที่คุณอยู่ ดังนั้นคนที่คุณจะเจอจะพบด้วยเนี่ยก็ ถ้าจะให้ตรงและถูกกับดวงและดีก็ควรจะเป็น ชาวต่างชาติ หรือคนที่มีลักษณะแปลกๆหรือคนที่มีอิทธิพล นะคะหรือคนต่างศาสนากับคุณก็ได้นะคะคุณเป็นคนขยันอดทนสู้นะแต่เรื่องงานของคุณเนี่ยเขาเรียกอะไรอะ แม้นปัญหาจะหนัก แต่ไม่เกินกำลัง อย่าหยุดยั้ง เดินข้ามไปนี่คือลักษณะของ ชาวราศีพฤษภ ในเดือนเมษายนนี้นะคะสิ่งที่ต้องระวังคือการทะเลาะเบาะแว้งเนาะยังไงก็ขอบคุณชาวราศีพฤษภที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะคะอย่าลืมฟังช่วงที่ ได้วิเคราะห์เรื่องดาวพฤหัสให้ในตอนต้นคลิปนะคะอันนี้สำคัญเพราะเขาจะอยู่คุณไป1ปี ขอบคุณมากค่ะวันนี้ขอให้ชาวราศีพฤษภโชคดีนะคะบ๊ายบาย